สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการเข้า Line Open Chat ของการอบรมต่ออายุ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ไปที่เพจนายหน้าสัมพันธ์ศรีกรุงโบรกเกอร์ ไปที่โพสต์ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าอบรม คลิกที่ตรวจสอบรายชื่อ จากนั้นระบบจะพามาที่เว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์ ให้คลิกที่ตรวจสอบรายชื่อที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นตรวจสอบลำดับที่หรือ User ไอ ดี จากรายชื่อ เมื่อตรวจสอบเสร็จให้คลิกลิงก์เข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat กดเปิดในแอปพลิเคชัน Line จะเห็น Open Chat คอร์สอบรมบัตรนายหน้า ให้เลือกเข้าคอร์สที่มีรายชื่อของเราในการอบรม จากนั้นใส่ชื่อคอร์สที่เราต้องการเข้าอบรมได้เลยค่ะ เมื่อเห็นหน้าที่ต้องการใส่ชื่อ ให้ระบุลำดับที่ ชื่อจริง และเลขท้ายบัตรประชาชนสี่ตัวหลัง จากนั้นให้รอการอนุมัติจากแอดมิน แนะนำผู้เข้าอบรมใส่ข้อมูลให้ถูกต้อง หากใส่ข้อมูลผิดทางแอดมินจะไม่อนุมัติ และต้องกรอกข้อมูลเข้ามาใหม่ เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้า Line Open Chat เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ